สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาจับโกหกหรือเล่นละคร ในการหนีสภา ทิ้งปัญหา ให้กับประเทศชาติและประชาชน ก็คงหนีไม่พ้นนะครับนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกุล ที่มีการประกาศ ยุบสภาหรือชิง ประกาศยุบสภาในระหว่างที่กำลังพิจารณาแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ยังไม่จบ แล้วประกาศชิงยุบสภาเสียก่อน ด้วยข้ออ้างว่า เมื่อ หัวหน้าพรรคประชาชน ประกาศ บอกว่าให้ยุบ ผมก็ยุบ เพราะผมมาจากพรรคประชาชนเลือกผมมา ถ้าให้ผมยุบผมก็ยุบ ให้ผมอยู่ผมก็อยู่เมื่อไม่สนับสนุนผมก็ต้องยุบอันนี้คือเหตุผลของคุณอนุทินชาญวีรกุลที่หยิบมาเป็นประเด็นในการ ยุบสภา ทีนี้เราต้องมาจับโกหกกันล่ะครับ ว่าเหตุกรณีที่คุณเท้ง หัวหน้าพรรคประชาชนอภิปรายกลางสภาในเวลาประมาณทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มนี่นะครับ ที่บอกว่าก็อนุทินยุบสภาไปเถอะ กับกรณีที่คุณอนุทินยุบสภานั้นมันเป็นเหตุบังเอิญหรือไม่ หรือ เป็นการคุยกันก่อนแล้ว เพราะคุณอนุทินเนี่ยพูดอยู่เสมอนะครับว่าระหว่างพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนนั้นคุยกันเสมอ นะส่วนใหญ่จะเป็นคุณภราดรปริศนานันทกุลเป็นผู้ประสานและคุยกัน แต่เหตุบังเอิญเหลือเกินว่าคุณอนุทินประกาศยุบสภาในคืนวันที่สิบเอ็ด นะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณเท้งอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรในในรัฐสภาในการประชุมแก้ไขรัฐธรรมนูญประมาณสักเกือบเกือบสองทุ่ม บอกว่า ให้ยุบสภาเถอะ นะหลังจากที่พรรคภูมิใจไทยไปโหวตร่วมกับสว นะให้ยุบสภาเถอะ สองสิ่งนี้กลายเป็นประเด็นที่จะต้องจับตาและนำมาวิเคราะห์ ว่าใครบ้างโกหกประชาชน ส่วนจะโกหกหรือไม่ท่านต้องคิดเอาเอง คงไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับ และไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณเท้งจะไปประกาศกลางสภาว่าภูมิใจไทยยุบสภาไปเถอะ เพราะทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าภูมิใจไทยและคุณอนุทินนั้นพร้อมที่จะยุบสภา นะครับอำนาจการยุบสภาเป็นของนายกรัฐมนตรี เขาเตรียมกระดาษไว้อยู่แล้วเขาร่างเขาเขียนไว้หมดแล้ว แล้วทำไมต้องไปส่งสัญญาณผ่านรัฐสภาว่าให้ยุบสภาไปเถอะ ข้อสงสัยของประชาชนก็คือว่า สมรู้กันหรือไม่ เป็นข้อสงสัยนะครับ สมรู้กันหรือไม่เพราะไม่มีความจำเป็นต้องไปพูดอย่างนั้นในระหว่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังไม่แล้วเสร็จ ทำไมต้องไปให้เขายุบ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เราจะต้องหยิบยกมาพูดมาคุยกัน และ การที่จะยุบสภาคืนวันที่สิบเอ็ดมีการอภิปรายวันสุดท้ายวันที่สิบเอ็ดห่างเวลากันไม่กี่ชั่วโมง ทำไมคุณอนุทินทูลเกล้ายุบสภา ถ้าไม่มีการพูดคุยกันมาก่อนหรือส่งซิกแนวกันมาก่อนอันนี้เป็นข้อสงสัยครับ พูดง่ายๆนะครับไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญ เขาเรียกว่าได้แล้วทิ้ง ได้แล้วทิ้ง นะได้หมดแล้ว นะครับก็ทิ้งซะก็คือทิ้งปัญหาต่างๆไว้กับประเทศชาติและประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องชายแดนที่กำลังคุกรุ่นอยู่ณเวลานี้ ประเด็นที่หนึ่งที่ต้องจับผิดกัน ประเด็นที่สอง คุณภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับสสพรรคภูมิใจไทย ออกมาพูดนะครับบอกว่าสาเหตุที่ ต้องยุบสภา เนื่องจากว่าเมื่อไม่สามารถเมื่อแก้ไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่สามารถโน้มน้าวสวให้มาร่วมโหวตได้ นะครับ ก็เลยต้อง ไม่รู้จะทำยังไง นะต้องยุบสภา เพราะว่า ก็อยากแก้อยู่พูดง่ายๆบอกว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญ จึงเป็นคำถามจับโกหกคุณภราดรทันทีว่า คุณภราดรไม่รู้หรือว่าการพิจารณาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหก วาระที่สองนั้น ถ้าเอาเสียงของภูมิใจไทยบวกภูมิบวกเพื่อไทยบวกพรรคประชาชนสามารถโหวตเอาชนะ ในวาระที่สองสวได้เลย ไม่ต้องง้อสวไม่ต้องง้อสว แต่ปรากฏว่า พรรคภูมิใจไทย กลับไปโหวต ให้สว โหวตเข้าฝ่ายสวทำให้ ฝ่ายค้าน เสียงน้อย กว่าเสียงของ ภูมิใจไทยบวกสว อันนี้ก็เป็นการจับโกหกอีกอย่างหนึ่งเพราะถ้าคุณยืนยันว่า นะโน้มน้าวสวไม่ได้ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปโหวตอยู่เข้าข้างสว ก็ปล่อยให้สวโหวตในซีกสวที่เขาไม่เห็นด้วยไปและก็จะมีสวบางคนที่เขาเห็นด้วยก็มี คือเห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่แต่พรรคภูมิใจไทยกลับ มีมติครั้งแรกบอกว่าให้โหวตในซีกนี่แหละ กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่สุดท้ายพอโหวตจริงกลับไปโหวตเข้าข้างสว แล้วมาอ้างว่า ไม่สามารถโน้มน้าวสวได้ อันนี้ชัดนะครับ ว่าเป็นการโกหกในมุมมองผมนะหรือประชาชนจะคิดยังไงคือประชาชนไม่ได้โง่นะ วันนี้ก็มีประชาชนผมพูดคนเดียวแหละหลายคนก็พูดในประเด็นนี้เหมือนกันแต่ความจริงผมดูตั้งแต่วันแรกแล้ว นะว่ากรณีแบบนี้ ถ้าคุณโหวตให้กับ ร่วมกับพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน ในวาระที่สองก็ชนะพวกสว แต่กลับมาอ้างว่าโน้มน้าวสวไม่ได้ผมก็เลยไปโหวตให้สวเสียเลย อันนี้ประชาชนต้องจับตาการโกหกนะครับ ชัด นะชัดว่ามีการโกหกสรุปแล้วนี่นะครับ การยุบสภาครั้งนี้ คุณอนุทินไม่สนใจเลยใช่ไหมว่า จะเลือกตั้งได้หรือไม่ เพราะปัญหาชายแดนมีการอพยพคนตั้งห้าหกแสน อยู่นอกพื้นที่ และจะเลือกตั้งได้อย่างไรหรือว่าเป็นแผนบอกว่าอย่างนี้ก็ดีแล้วจะได้ลากได้ยาวหรือเปล่า หรือเปล่า ต้องคอยติดตามกันท่านผู้ชมครับ เรื่องแบบนี้ เป็นเรื่องเขาเรียกว่า เกมการเมือง เป็นเกมการเมืองชิงเหลี่ยมปาหี นะโกหก สรุปก็คือไม่อยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญชิงเหลี่ยมทางการเมืองว่าขณะนี้ใครได้เปรียบและจะได้เปรียบต่อโดยวิธีการอย่างไร ไม่ได้สนใจปัญหาประชาชนณเวลานี้ นะครับทำไมถึงชิงเหลี่ยมแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมผมบอกแล้วไง ได้แล้วทิ้งไง ได้แน่ๆคือคุณอนุทินชาญวีรกุล ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะ สองได้คดีเขากระโดงแบบสบายๆสามได้คดีหัวสว อย่างที่ผมพูดอยู่ประจำนี่แหละ คดีหัวสวมีปัญหาแน่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีทางหรอกจะเอาสวชุดนี้ออกจากสภาได้วุฒิสภาได้ เพราะรัฐบาลได้สวได้มีการแต่งตั้งบุคคลในองค์กรอิสระให้ความเห็นชอบโดยสว นะและ ที่เคยบอกว่าคือไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญ อย่างนี้เขาเรียกว่าได้แล้วทิ้ง ส่วนพรรคประชาชนได้อะไรยังเป็นคำถามนะครับ คำถามที่เขาเคยสงสัยกันว่าการไปโหวตให้ภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นคุณได้อะไร นะครับอันนี้เป็นคำถามครับ ว่าเขาได้อะไร และ การที่คุณเท้ง นะหัวหน้าพรรคประชาชนประกาศกลางสภาบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ให้ยุบสภาให้ภูมิใจยุบสภาจนเป็นเหตุให้อนุทินเอามาเป็นข้ออ้างในการยุบสภา ใช้เวลาห่างกันเพียงไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งในหลักความเป็นจริงแล้วเป็นไปได้ยากครับ การจะร่างกฤษฎีกาทูลเกล้าเพื่อ เสนอให้ยุบสภาอย่างน้อยต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรแต่ไม่ใช่อภิปรายบอกให้ยุบตอนประมาณเกือบเกือบสองทุ่ม นะ เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นไม่ไม่ไม่นานหรอกครับก็มีการทูลเกล้าเลยอันนี้แสดงว่ามีการเตรียมหรือการเตรียมกันมาก่อนแล้ว และไม่จำเป็นต้องพูดกลางสภาว่าให้ยุบสภาจนเป็นเหตุให้คุณอนุทินนั้น อ้างเป็นเหตุยุบสภา สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมาช่วยกันจับโกหกท่านผู้ชมครับจับโกหกว่าที่ประชาชนให้ยุบนั้นเป็นการส่งสัญญาณก่อนหรือไม่ ครับการเมืองนี่แหละครับคือปัญหานะครับเราต้องมองชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งนะครับมองปัญหาของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่จับโกหกกันได้แบบตื้นๆนะโกหกหรือไม่โกหก ประชาชนคิดเองอันนี้ผมหยิบยกประเด็นเหล่านี้บอกว่าหนีสภาทิ้งปัญหาจับโกหกเล่นละครขอบคุณครับสวัสดีครับ